คนหนุ่มสาวมีความอยากรู้อยากเห็นสูงมาก แต่ขาดความอดทน ยกตัวอย่างเช่นการเรียนหนังสือ ยังไม่ทันเปิดตำรา ก็นึกอยากจะกลืนความรู้ทั้งหมดในตำราเล่มนั้นลงท้องเสียทีเดียว แต่ครั้นเจอปัญหายากๆเข้า ก็ท้อแท้เหนื่อยหน่าย ด้วยเหตุนี้เอง จึงมีความเคยชินแบบตอดนิดตอดหน่อย ยังไม่ทันใช้สมองใคร่ครวญให้เข้าใจ หรืออ่านแค่คำนำ ก็คิดว่าตัวเองเข้าใจแจ่มแจ้งดีแล้ว คนบางคนรู้อย่างงูงูปลาปลาก็ไปเที่ยวพลธนาส่งเดช นี่คือโรคระบาดที่มักเกิดแก่คนหนุ่มสาว โก๊ะโมะโยะ